ก็ขอเริ่มต้นจากทางด้านบอกข่าวเล่าแจ้งนะฮะเรื่องราวของจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับย้ำนะฮะวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ครับจะมีพิธีนะฮะเรื่องราวของการพิธีเปิดงานแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งปีนี้กลับมาจัดอย่างยิ่งใหญ่นะฮะ ก็เหมือนปี หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เพราะว่า ทางด้าน จังหวัดเองก็ชั่งใจแล้วว่าตอนนี้สถานการณ์ก็คลี่คลายนะครับก็เลยอยากจะมีการนำเสนอเป็นการอนุรักษ์ประเพณีของอีสานเราเอาไว้ด้วยครับ จากทางด้านสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีก็ส่งข่าวมานะครับชาวจังชาวอำเภอพิบูลมังสาหารทำต้นเทียนโบราณสืบสานประเพณีวัฒนธรรมเทียนโบราณเป็นอีกหนึ่งประเภทของขบวนแห่เทียนพรรษาครับที่ชาวอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับ จะอนุรักษ์ไว้และก็เป็นการต่อยอดความคิดสร้างสรรค์การตกแต่งให้สวยงามยิ่งขึ้นครับ ที่วัดหลวงนะครับเสียดายที่คนที่ชม Facebook คือไม่ได้เจอนะฮะ อ้าว ทางด้านคุณโชคชัยศิลารักษ์นะครับแม่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นโชคศิลาร็อกนะครับสวัสดีครับอาจารย์ชมคลิปสวนทุเรียนครับอยากไปเที่ยวอ่าไปเที่ยวชมได้เลยนะครับเมื่อวานนี้ผมก็ไปเยี่ยมชมมาสวนทุเรียนนะครับอยู่ที่สว่างวีระวงศ์นะครับสวนทุเรียนแม่น้ำมูลครับสองร้อยสามสิบหกไร่นะครับถ้าเผื่อใครที่อยากจะติดตามรายละเอียดไปดูได้ที่ Facebook ของผมนะฮะตอนนี้ผมไปสัมภาษณ์คุณประเสริฐ วรเชษฐ์นะครับซึ่งเป็นผู้จัดการสวนอย่างละเอียดยิบเลยครับผมนะฮะไปชมได้ครับ ทางด้านวัดหลวงนะครับอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีและก็ชาวบ้านในชุมชนร่วมแรงร่วมใจจัดทำต้นเทียนโบราณเพื่อร่วมงานนะครับประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งในปีนี้ใช้ชื่อน่าจะเป็นชื่อเก่าแล้วก็นำมา reuse ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปีทวยราชไฟทำงานงามล้ำเทียนพรรษา จริงๆแล้วผมเองอยากจะให้คงชื่อนี้ไปไปตลอดนะทวยราชไฟทำงามล้ำเทียนพรรษานะครับอาจจะเป็นปีหน้าก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีประมาณนี้ครับซึ่งจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ณบริเวณทุ่งศรีเมืองนะครับแล้วก็จะมีชุมชนชุมชนคุ้มวัดต่างๆทั่วเมืองอุบลโดยช่างเทียนได้เร่งมือทำต้นเทียนโบราณเพื่อนำไปโชว์ให้ชาวพิบูลและก็นักท่องเที่ยวได้ชมกันนะครับ ที่บริเวณลานแก่งสะพือในช่วงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมก่อนที่จะเคลื่อนนะครับขบวนเทียนโบราณไปยังบริเวณรอบทุ่งศรีเมืองเพื่อร่วมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ในปีนี้นะครับวัดหลวงอำเภอพิบูลมังสาหารได้จัดส่งต้นเทียนประเภทโบราณนะครับขนาดใหญ่เพื่อเข้าร่วมงานซึ่งทางวัดได้ทำต้นเทียนประเภทโบราณมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นมาครับโดยการนำของท่านพระครู สุดกิติยาภรณ์นะครับเจ้าอาวาสวัดหลวงเริ่มต้นก็เป็นนำเป็นการนำเอาใบตองกล้วยตานีครับนี่กล้วยอะไรที่ผีชอบนะบอกว่ากล้วยตานีนี่แหละครับนะฮะแล้วก็พืชพันธุ์ธัญญาหารอย่างเช่นใบตใบตองกล้วยตานีพริกสดนะครับดอกไม้ดอกดาวเรืองดอกบานไม่รู้โรยมาประกอบตกแต่งที่หาได้ในชุมชนมาเย็บเป็นลวดลายกนกและก็เกล็ดตามรูปแบบที่ชุมชนทำได้ตามเรื่องราวนะครับความสำคัญของพุทธประวัติและก็ความเชื่อของคนในชุมชนส่วนใบลานมา ส่วนใบลานนะครับมาทำประกอบต้นเทียน พรรษาเริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีแนวคิดที่ให้รู้ว่าในชุมชนชาวบ้านเขาก็มีการนำใบลานมาผลิตเป็นเครื่องใช้ไม้สอยในครัวเรือนไม่ว่าจะเป็นเสื่อนะครับ กระเป๋าหมวกตะกร้านกปลาอื่นๆนะฮะจึงนำมาใช้ประกอบในการทำต้นเทียนดังที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนะครับ ทางนี้ทางวัดหลวงครับแล้วก็ชุมชนวัดหลวงอำเภอพิบูลมังสาหารมีความภาคภูมิใจ I am proud ว่างั้นครับเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ได้ทำตามความเชื่อความศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนาครับและก็เป็นการรักษาฮีสิบสองนะฮะครองสิบสี่นะครับประเพณีที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษอันเป็นเอกลักษณ์และก็อัตลักษณ์ของอำเภอพิบูลมังสาหารต้องอธิบายให้ฟังว่าถ้าเผื่อเอกลักษณ์นี่คือใช้กับนะฮะเอกลักษณ์นี่คือใช้กับสิ่งของนะครับ บ้านเมืองได้แต่ว่าอัตลักษณ์นี่ต้องใช้กับคนอย่างเช่นอัตลักษณ์ของคนพิบูลเป็นคนหน้าตาดีอะไรประมาณนี้ครับนะ และเป็นคนที่หน้าตาดีๆยิ้มง่ายทักทายเก่งนี่เป็นอัตลักษณ์นะครับแต่ว่าถ้าเผื่อเกิดว่ามีการแต่งกายเสื้อหม้อห้อมนี่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้ครับนะฮะ อันนี้ก็เป็นทั้งเอกลักษณ์และก็อัตลักษณ์ของอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับและก็ของจังหวัดอุบลราชธานีด้วยนะครับสิบเอ็ดถึงสิบเจ็ดกรกฎาคมนี้นะครับนะขอเชิญชวนนะครับสิบสามนี่ก็เป็นการสิบสี่นี่เป็นการรวมเทียนและก็มีการแสดงแสงสีเสียงด้วยผมเองก็เป็นคณะกรรมการประชาสัมพันธ์งานนี้ด้วยก็เลยขอประกาศทุกเช้าทุกเย็นนะฮะกับเรื่องราวของงานแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีเราครับ ไปที่ทางด้านการพยากรณ์อากาศนะครับอุณหภูมิของจังหวัดอุบลราชธานีครับ อุณหภูมิในช่วงเวลาตีสี่ที่ผ่านมานะครับอุบลเราอุณหภูมิ ยี่สิบหกจุดศูนย์ องศาเซลเซียสและก็พยากรณ์ว่าต่ำสุดในเช้าวันนี้ ยี่สิบห้า องศาสูงสุดในบ่ายนี้นะครับ สามสิบห้า องศาครับและก็จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนเมื่อวานนี้อุณหภูมิสูงสุดนะครับ สามสิบสามจุดห้า องศาเซลเซียสพระอาทิตย์ตกเย็นวันนี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีที่หาดคูเดือไปขึ้นพรุ่งนี้เช้าที่ผาชนะใดตีห้ากับสามสิบแปดนาทีครับ ส่วนข้อมูลอุบัติเหตุในนี้ก็ประกาศย้ำกันทุกเช้าทุกบ่ายนะครับย้ำกันว่าตั้งแต่หกทุ่มเป็นต้นมาจนถึงหกนาฬิกาของเช้านี้มีคนไทยเราตายไปแล้วครับ ทั่วไทยนะครับจากอุบัติเหตุจำนวนหกรายด้วยกันบาดเจ็บไปสามร้อยเก้าคน ส่วนเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ตายคาที่ทั่วไทยไปด้วยอุบัติเหตุสามสิบแปดรายบาดเจ็บไป สองพันสี่ร้ อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ตายสะสมตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมเป็นต้นมาจนถึงวันเสาร์ <coughs> จนถึงวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ตายไปแล้ว เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบห้า ราย บาดเจ็บไป สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คนนะครับ และก็ย้ำนะฮะ คนตายและบาดเจ็บจากสงคราม ยังไม่มากเท่ากับคนตายและบาดเจ็บจากอุบัติเหตุในประเทศไทยครับ และก็อุบัติเหตุไม่ใช่เรื่องของเวรกรรมนะฮะ เป็นเรื่องของความประมาทล้วนๆครับนี่เป็นคำพูดที่ผมหยิบมาฝากทุกเช้าทุกบ่ายนะครับ เพื่อเป็นการย้ำเตือนว่าอุบัติเหตุนี้เป็นเรื่องที่เราควรพึงตระหนักเป็นอย่างยิ่งครับ ไปถึงผู้ที่อุปถัมภ์รายการนะครับ ถ้าเผื่อใครที่มีรถมีราต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปที่นี่ฮะ อุบลเซอร์วิส หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถนนคลังอาวุธนะครับ ซึ่งเขามีเครื่องมือครบครันทันสมัย ความพร้อมนี้เทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์ แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบาย ห้องพักลูกค้า โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้าน มีกาแฟสดให้ดื่มฟรี น้ำเย็นให้ดื่มฟรีนะครับ และห้องแอร์เย็นฉ่ำ มีทีวี มี Wi-Fi ให้เล่นอย่างสบายใจครับ ไม่พอนะครับเขายังมีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี แล้วล่าสุดนี้อุบลสวิตเขาเพิ่มกันให้บริการครับ เป็นตรอนะฮะ สถานตรวจสภาพรถเอกชน อุบลเซอร์วิส หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เปิดบริการแบบ One Stop Service ครับ มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอน ทั้งบริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียน และก็ตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส แอล พี จี เอ็น จี วี รับทำประกันภัย ชั้น หนึ่ง ชั้น สอง ชั้น สาม และที่เป็นไฮไลท์ครับ รับฝากต่อทะเบียนด้วยครับ เรียกว่ารถมาคนมาเอกสารมาเงินมาที่เหลือ อุบลเซอร์วิสบริหารจัดการให้ ท่านกลับออฟฟิศกลับที่บ้านไปนะทำงานต่อได้ครับ พอเขาบริหารจัดการเรียบร้อยเขาก็โทรแจ้ง คุณนพร เอกสารเรียบร้อย กรุณามารับคืนได้ที่อุบลเซอร์วิส หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถนนคลังอาวุธครับ โทรติดต่อสอบถามรายละเอียดครับ ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ อุบลเซอร์วิส หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถนนคลังอาวุธครับนะฮะ มั่นใจทั้งคุณภาพและราคาครับ